สวัสดีครับผมอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้เราได้ตัว Marshall นะครับมาใหม่นะครับนะฮะขออนุญาตดูโพยนิดนึงนะครับนี่ครับพร้อมคู่มือนะครับผมนะรุ่นนี้เป็นรุ่นอ่า เอ็ม จี หนึ่งห้า เอช ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือเป็นรุ่นที่มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น หัว turn นะครับสามารถแยกลำโพงได้นะครับผมนะหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็เป็นหัวแอมนะครับตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนะครับสามารถพกพาออกงานคอนเสิร์ตได้นะครับผมนะฮะแล้วก็การใช้งานไม่ยากเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีคู่มือด้วยนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยนะถ้ามีกล่องนะครับผมนะถ้ามีกล่องบอกเลยว่าของใหม่นะฮะตัวนี้ก็สภาพนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เสียงเดียวไม่มีกล่องนะครับผมนะตัวนี้นะครับของใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จากร้าน Numusic นะครับ เซลล์นะครับผมนะมือสองสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็ดีมากๆนะครับตัวนี้จัดไปนะครับผมนะกับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโอเคทีนี้หลายท่านนะครับอยากจะฟังเสียงแล้วนะครับมาฟังเสียงดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับผมขออนุญาตแฟลตไว้ก่อนเลยก็คือปรับไว้ตรงกลางเลยนะครับอ่ะเสียงคลีนนะครับผมมา อ่า โอเค ปุ่มต่อไปนะครับผมนะฮะ มันจะเป็น เสียง นี่ครับ distortion นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มแตกน้อยนะครับผมนะฮะกดอีกทีนึงครับปุ่มเดิมนะ ก็จะกลับมาเสียงคลีนนะครับอ่ะปุ่มต่อไปนะครับเสียงแตกนะครับเหมือนกัน อ่าอันนี้จะเป็นแตกนะครับผมนะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตกมากนะครับ ก็คือแตกละเอียดเลยนะครับ อ่า โอเค ทีนี้มาดูปุ่ม Effect นะครับผมนะมันจะมี Reverb นะครับ ก็ปรับได้เลยครับ นี่ ปรับสุด อ่า อันนี้คือ Reverb นะครับ ผมเปิดสักประมาณสักเที่ยงก็พอนะครับ สักเที่ยง โอเค ต่อไปนะครับ ปุ่มที่ไฟกระพริบนะครับ ก็คือปุ่มค่า Effect Delay นะครับ สมมุติว่าผมจะปรับเป็น Delay ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ Time ผมอยากให้มันเป็นแบบว่า เสียงตามหลังผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ เราก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้เราคือ คือเราตั้ง อ่า ค่า delay ได้นะครับ สมมติว่าอยากจะให้มันเร็วๆ เราก็กดตรงนี้ย้ำๆนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ นี่ เราตั้งได้นะครับ ส่วนมากผมก็ตั้งประมาณนี้ฮะ อ่า นี่ มาดูนะครับ เอฟเฟกต์จะดีขนาดไหนนะครับผม แล้วก็เรามาช่องแรกนะครับ แตกได้น้อยนะครับผมนะ แล้วก็แตกมาก โอเคนะครับผมนะฮะ การใช้งานนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่ยุ่งไม่ยากเลยนะครับ ก็ Marshall นะครับผมนะฮะ บอกเลยว่าเสียงนี้คุณภาพตามยี่ห้อเลยนะครับ ของใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เซลล์นะครับ จากร้าน Numusic นะครับ สินค้ามือสองพร้อมใช้งานสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมนะ บอกเลยว่าดีนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีแตกหักนะครับผม ตัวนี้ก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดเพลงเวลาเราเล่นกับ backing track เปิดเพลงได้นะครับ แล้วก็หูฟังเวลาเล่นในห้องนะครับ มีหูฟังก็เสียบไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี push switch สามารถปิดเปิดเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับ ต่อแยกได้อีกเป็นอิสระเลยนะครับ โอเค ก็ขอฝากไว้นะครับกับร้าน Numusic นะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ